และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการดูแลรักษาเครื่อง rig นะครับหรือคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้ขุดบิทคอยน์กันนะครับ จะทำไงก็ไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่ Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้แบบเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ ก็ประเด็นเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าตัวแท่นขุดของเรานะครับ จริงๆแล้วปกติแล้วผมเองเนี่ยต้องยอมรับกันเลยนะครับ ว่าผมไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ เรื่องของ การเป่าฝุ่นเป่าอะไรเงี้ยก็นานๆทำทีนะครับ คือเอาเป็นว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องเราเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ หรือว่าไปซื้อมาที่มันยังสะอาดอยู่มันยังโอเคดีอยู่นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเซ็ตแล้วนิ่งดีแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับ ก็แค่รอนะครับให้มันผลิตเหรียญออกมาให้เราแค่นั้นเอง <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปวางไว้ในที่ที่มันแบบว่ามีขี้ฝุ่นเยอะ หรือว่าอากาศตรงนั้นมันมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะมันก็อาจจะจำเป็นต้องเอามาเป่าฝุ่นบ้าง เพราะว่าตัวฝุ่นเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่าไงเดียวมีการ spark เหรอหรือไงพัดลมฝืดหรืออะไรเงี้ยนะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ตัวการ์ดจอเราเนี่ยขุดได้ไม่ดีหรือว่าอาจจะเสีย หรือมีความร้อนเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่านะครับวิธีการดูแลเบื้องต้นนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ก็คือขั้นแรกสุดเลยนะครับ เราก็ทำการเป่าฝุ่นอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ในการเป่าฝุ่นนะครับ ก็คือเวลาเราจะเป่าฝุ่นนะครับ เราก็ต้องเตรียมของอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัว blower นะครับ หรือว่าเขาเรียก blower แหละเนาะคือตัวเป่าลมนะครับ ซึ่งเราสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ใน ท้องตลาดเราเนี่ยทั้ง Home Pro หรือว่า Homework หรือบ้านแอนบิยอนหรืออะไรกลุ่มพวกนี้นะครับมีหมดเลยนะครับ ตัวหนึ่งก็ถ้าเอาแบบถูกๆก็อยู่ประมาณ1,100ใกล้เคียงนี้นะบวกลบ หรือจะไปซื้อที่ Mr. DIY ก็ได้นะครับ มันก็จะมีขายอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผู้บริหารห้างนี้อยากให้สปอนเซอร์ผมนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ <laughs> เอาเป็นว่านะครับ คือเราไปซื้อแค่ blower มานะครับ อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาเป่าได้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีข้อควรระวังนะครับ ก็คือตัวพัดลมของตัวการ์ดจอนะครับ มันจะมีโอกาสเสียหายได้ถ้าเราเป่าไปตรงๆนะครับ หรือว่าเป่าแล้วให้มันหมุนอย่างเงี้ย มันก็จะมีโอกาสเหมือนแกนข้างในมันหักหรืออะไรเงี้ยครับ ได้รับความเสียหายกันได้ แนะนำว่านะครับ อาจจะใช้สกอตเทปติดไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้มันหมุนนะครับ หรือจะเอามือของเรานี่แหละนะ มือ กดไว้เลยปุ๊บแล้วก็เป่าเลยนะครับ ซึ่งผมจะทำให้ดูแล้วกันนะ ก็ไปชมกันเลย โอเคครับเป็นไงกันบ้างวิธีการเป่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็คือหยิบการ์ดจอมา แล้วก็ ป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัวใบพัดมันหมุนนะครับ แล้วเราก็เป่านะเป่าไปทุกด้านเลยนะครับขี้ฝุ่นมันก็จะกระจายออกมาประมาณนี้เนาะก็ แต่ว่าก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับทำด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้ในระบบ Windows นะ จริงๆ ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆนะ อย่าไปถอดมันออกมานะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบว่ามันจะรวนนะ เท่าที่ผมเคยทำมาเนี่ยก็คือถอดออกมาปุ๊บพอไปเสียบใหม่มันต้อง detect driver ใหม่นะครับ หรือบางทีจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเสียบในสล็อตเดิมผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเนาะแต่ว่ามันก็มีปัญหาบ่อยๆแล้วกันเอาเป็นว่าเตือนกันประมาณนี้แล้วกันเนาะแต่ถ้าใครใช้ Linux นะผมมองว่ามันก็เป่าๆไปเหอะมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว ประมาณนี้เนาะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับผมก็อาจจะมาทำเป็นเรื่องของการซ่อมบำรุงดูแลรักษาตัวการ์ดจอนะครับ ที่ระดับดู advance ขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็คืออาจจะถ้าเกิดใช้มานานอาจจะต้องเปลี่ยนพวก thermal pad thermal paste กับ thermal pad นะครับโอเค ประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม โอ้ย มันร้อนอย่างงี้วะเนี่ยเหงื่อแตกมากๆ